พระธรรม2เธสะโลนิกาบทที่3สุดท้ายนี้ พี่น้องทั้งหลาย โปรดอธิษฐานเผื่อเรา เพื่อพระกิตติคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้แผ่ไปอย่างรวดเร็ว และเป็นที่เทิดทูนเหมือนที่เป็นไปในหมู่พวกท่าน และจงอธิษฐานเพื่อเราจะได้รับการช่วยเหลือให้พ้นจากคนชั่วและคนเลว เพราะไม่ใช่ทุกคนมีความเชื่อ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงซื่อสัตย์ พระองค์จะทรงทำให้ท่านเข้มแข็งขึ้น และปกป้องท่านให้พ้นจากคนชั่วร้าย เรามั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ท่านกำลังปฏิบัติตามที่เราบัญชาอยู่ และจะทำเช่นนั้นต่อไป ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำใจท่านทั้งหลายเข้าในความรักของพระเจ้า และในความมานะอดทนของพระคริสต์ พี่น้องทั้งหลาย เราขอสั่งท่านในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า จงหลีกห่างจากพี่น้องทุกคนที่เกียจคร้านและไม่ยอมดำเนินชีวิตตามคำสอนที่ท่านได้รับจากเรา เพราะท่านเองย่อมทราบว่า ควรทำตามแบบอย่างของเรา เมื่อเราอยู่กับท่าน เราไม่ได้เกียจคร้านเลย ทั้งไม่ได้รับเลี้ยงจากใครโดยไม่ตอบแทน ในทางตรงกันข้าม เราทำงานหามรุ่งหามค่ำ ลงแรงตรากตรำ เพื่อจะไม่เป็นภาระแก่ใครๆในพวกท่าน ที่เราทำไปเช่นนี้ ไม่ใช่เพราะเราไม่มีสิทธิ์รับความช่วยเหลือเหล่านั้น แต่เพื่อทำตนเป็นแบบอย่างให้ท่านปฏิบัติตาม เพราะแม้ขณะอยู่กับท่าน เราวางกฎไว้ให้ท่านว่า ถ้าใครไม่ทำงานก็ไม่ต้องกิน เราได้ยินว่าบางคนในพวกท่านเกียจคร้าน ไม่ยอมทำงาน เอาแต่ยุ่งเรื่องของคนอื่น เราขอสั่งกำชับในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ให้คนเช่นนี้ทำงาน สร้างเนื้อสร้างตัว หาเลี้ยงตนเอง และสำหรับท่านพี่น้องทั้งหลาย อย่าอ่อนล้าที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง ผู้ใดไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของเราในจดหมายนี้ จงเพ่งเล็งเขา อย่าไปคบหาด้วย เพื่อเขาจะได้ละอายแก่ใจ กระนั้นก็อย่าถือว่าเขาเป็นศัตรู แต่จงเตือนสติเขาฉันพี่น้อง ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสันติสุขเอง ประทานสันติสุขแก่ท่านทั้งหลายทุกด้านทุกเวลา ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับพวกท่านทั้งปวง ข้าพเจ้าเปาโลลงมือเขียนคำลงท้ายนี้เอง เป็นเครื่องหมายเฉพาะในจดหมายของข้าพเจ้าทุกฉบับ นี่คือวิธีเขียนของข้าพเจ้า ขอพระคุณขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา มีแก่พวกท่านทั้งปวง